เอาละครับพี่น้องสวัสดี FC ครัวลุงเด่น Family มาวันนี้เดือนแล้วนะ
จ้า
เดี๋ยววันนี้จะเอารถตู้ไปเสริมความงามสักหน่อย
อืม
เอาไปทำสี ตอนไปดอยกาดผีตอนซื้อรถตู้มาวันแรกเนี่ย
อ๋อที่ประคะปะเก็ตหน้ามันหลุดนั่นเหรอ
ที่มันมีรอยแตกหน่อยนึง
อืมอืมอืม
ก็เลยว่า เดี๋ยววันนี้จะให้เห็นสูตร คนที่เขาไปทำสีรถ สไตล์แบบ สนิทกับเจ้าของอู่อะมาผสมสีเอง ก่อนอื่นเลยกองทัพต้องเดินด้วยท้อง หิวข้าวแล้ววะไก่เป็นตัวมีไหมเนาะ
สุกหรือยังเนาะไก่ย่างวิเชียรบุรี
โอ้วิวสวยจังเลยเนาะ
เนาะนี่ตรงนี้สวย
กินส้มตำไก่ย่างกันนะพี่น้องมากินกองทัพต้องเดินด้วยท้องครับว่าจะไปกินลาบก็กินบ่อย กินไก่ย่างกินส้มตำดีกว่าวันนี้เดี๋ยวตามมานี่ไก่ย่างเจ้านี้แซ่บอยู่บ้านหนองบัวแดงนะพอดีน้องฝ้ายเขามากินกาแฟนี่วันนี้ไม่มาเปิดอะกาแฟ
จ้ะ เออเปิดสายเขาเปลี่ยนเจ้าใหม่แล้วนี่
เปิดสายนะ เจ้าใหม่แล้วเหรอ
ใส่ถุงคันนี้คะ
อยู่นี่เลยครับ
ตำลาวเนาะ
ตำเล่าไก่ตัวเท่าไหร่
ตัว130ค่ะ
เอาไก่ตัวหนึ่ง กินไก่ตัวหนึ่งตัว130 บาท ไก่ย่างร้อนๆ
อืม ไก่เจ้านี้อร่อยนะหมักอร่อย
วิวสวยนะเดี๋ยวดีนะ
อืม ตรงหน้าเขียว พิษแต่ว่ามีหมอกควันเท่านั้นล่ะ
เออทะเลหมอก
ไก่ย่าง เอาตัวหนึงเลยเนาะ
ไก่ตัวหนึ่งแล้วก็ตำลาวตำ ข้าวเหนียว20แล้วกัน
จ้ะ
ครับที่บาทสองถุง มาดูรถโรงเรียนหน่อยทีนี้มาดูรถโรงเรียน นี่ก็ไม่เป็นไรหรอกข้างหน้ามันมีแผลน้อยหนึ่งว่าจะ
ไหน
เนี่ย ตรงแตงมันแตงนี่เก็บผมเรียกเก็บนี่มาดูนี่มาดูใกล้ๆนี่
อ๋อ
เนี่ยมัน กันชนหน้ามันเป็นมันมีรอยนี่ มันเกิดตอนตั้งแต่ไป
ดอยกาดผี
ดอยกาดผี ก็เลยมันก็เลยดูไม่ดีก็เลยว่า
คนแรกที่เอารถตู้ขึ้นไปได้
เรายังไม่ได้เดินทางไงเราก็เลยว่า เอาไปทำสัก3 วันก็เสร็จละ ไปให้ช่างเพนแต่ว่าสนิทกันมากยังไม่โทรหาเจ้าของอูนะเอารถไปผสมสีก่อน ดูไหมทำสีหมดเท่าไหร่ เดี๋ยวพี่ไปผสมสีหมด300 บาทเองนะ
แค่นั้นเหรอ
อ่ะ คนอื่นไม่รู้ไงเขาบอกคนทำสีรถบอกโอ้โหหมด5,000อยู่ไหมเนี่ยอย่างเงี้ย3,000เนี่ยผมทำ300แหละ
อืม
เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าผสมสียังไงผสมสีรถยนต์ผสมยังไงแล้วก็แต่ว่าเราอาจจะไปจ่ายค่าแรงช่างสัก
เท่าไหร่
อดีตเคยเป็นพ่อค้ารถยนต์มาก่อนไง ตีเองก็ได้เนี่ย1,000อะ 1,500แล้วกัน
ค่าแรง1,500
นะ
ค่าสี300
มี300เนี่ย
เป็น 1,800
ปกติ ถ้าบอกว่ารถขายนะโรงเรียนนะแกเอาผม500หน่อย แต่นะปกติ ไอ้ขอค่าแรง500หรือขอค่าแรงสัก800พอละแกบอกไม่เอาแพงหรอก
เดี๋ยวเอารถไปล้างด้วยไหม
ผู้ช่างเพน เดี๋ยวจะรถไปล้างที่วัดห้วยปลากั้งด้วย
ค่ะ
จะอ้อมไปห้วยปลากั้งแล้ววันนี้ไปผสมสีเสร็จก็จะไป สอบสรรพากร ไปจ่ายภาษี เกือบ สิ้นมีนาแล้วแล้วก็กลับบ้านภารกิจเรามี3อย่าง ล้าง กินข้าวล้างรถ เอารถไปผสมสี
ค่ะสัมภากร
สรรพากรแล้วก็กลับบ้าน
ค่ะ
iPhone ไม่ดีนะ
เป็นอีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่ไม่ดีมี พอวันนั้นมันเหมือนมีคนแอบฟังเราหรือเปล่าวะพอเราบอกจะไปหาช่างรู้ปุ๊บมันดีอ่ะ
<chuckles>
พอเราออกจาก เสร็จออกจากศูนย์มาปุ๊บ
ดีเลยติ
ดีเลย นั่งไหนนั่งไหนหิวเขา
มาฮอดบ้านเป็นอีกคือเก่า
มันไม่ได้เป็นหรอกมันก็ใช้ได้อยู่ จะนั่งไหนตรงนี้ไหม
นั่งนี่ก็ได้ เบิ่งทุ่งนาเขาทุ่งเจ้านี่แม่งามงามมาเด่น โอ้สีสดมากเลย
เขาผู้ใดน้าผู้ใดเนาะวะ งามแท้
ท่านเดไปซื้อค่ะแม่
บ้านเนี่ยครับ
โอ้มาแล้วนี่ไก่ย่าง
สามซ้อนมาเมื่อ
จ้ะ ไก่ย่างนอน ไก่ย่างวิเชียรบุรี ข้าวเหนียวช้อนน้ำฟรี ย่างร้อนๆน้ำจิ้มสูตรวิเชียรบุรีก็จะเป็นมะขามเปียกอย่างเงี้ยครับแต่ว่ากินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆนี่ ใช้ได้อยู่นะนี่ ที่ถนนอาจจะเสียงดังหน่อยนี่ เดี๋ยวการไปเอาขาตั้งกล้องกัน มันก็ไม่เป็นอะไรมากมายหรอกมันก็แต่ว่าไปทำให้มันก็สบายใจดีครับนั่นแหละแผลมันอะ แผลเป็นแผลในใจ ไปดอยกาดผี <laughs> แตกเลย แต่ไม่ได้ชนหนักรถคันนี้เดิมมากครับเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าเห็นเลยว่า รอยอาร์คทุกอย่างเดิมหมดรถคันนี้ไม่มีชนมาครับ
เนาะ
อ้าวมาแล้วครับพี่น้อง
ส้มตำค่ะ
มาแล้วเตอร์พี่น้อง ตำร้านนี้อร่อยนะปลาน้ำปลาแดกเขานัวมากใส่ปูนี่หน่อยกรอบๆเลยนี่ กินสองอย่างพอครับวันนี้ ส้มตำนี่ยัง30 บาทอยู่ป่ะครับเนี่ย
ค่ะยัง30อยู่ค่ะ
โอ้ ส้มตำที่นี่30 บาทเองนะจานมาเริ่ม
แซ่บเลยจัง
แซ่บน้ำปลาแดกเขาคัก ไม่แพงครับยัง30 บาทอยู่ ไม่ค่อยจะมีไหนแล้วเนาะส้มตำ30 บาทเองเนาะ
ค่ะ
อืม
หมูกรอบ
เอาราคาบ้านบ้าน
ครับ
บ้านเฮากินได้ค่ะ
ก็เราย่ามมาเที่ยงมาลูกค้า จอดยาว
สายๆเดี๋ยวก็ไก่หมดแล้ว เที่ยงก็หมดแล้ววะ
ประมาณบ่ายสองครึ่งค่ะคิดว่า
ไปก่อน มาตอนเช้าๆในไก่กำลังย่างนุ่มๆเลย
มันฮ้อน
บะหุ่งกรอบไปดิ
เพิ่นฝานเป็นรถอันนี้เลย
เขาไม่ได้ขูดนะเขาสับเอา
อืมครับ
มันกรอบดิ ถ้าใส่ไมค์จะได้ยินเสียงกินดังมาก ไก่ย่างก็มาคำหอมกำลังนุ่มพอดี ส้มตำไก่ย่างมันเข้ากันดีที่สุดเนาะ
อืม
ถ้าจะทันกินจะทันว่ามันเข้าในสายเลือดเลย
แมนค่ะ
เขา เขาในเส้นเลือด
เยทันว่ามันกินมันเข้าในสายเลือด
ไปน้ำเส้นเลือด มันมีแห้ง
มากขนาด ไก่กำลังนุ่มเลย ตำหุ่งก็
ครับ
กรอบเส้นกรอบปลาร้านัวพอดีรสชาติกำลังได้เลย
คุณปานบ่ฮู้นะตะม่วนตะม่วน จวดจวด เบิ่งดีดี <chuckles>
เจ้าของขายเองไม่มีพนักงานเนาะ
เฮ็ดเองสองผัวเมีย
เลยไม่แพง ปิ้งไก่เอง ตำส้มตำเอง ราคาเลยไม่แพงไม่ได้จ้างลูกน้อง
อือฮึคือมันเป็น
ถ้าจ้างลูกน้องมากับคุณหน่อย40
มีอยู่ค่ะ มีลูกน้องคนหนึ่ง
นี่อยู่นะ
อ๋อไม่บ่
นี่ค่ะ
ลูกน้องมาจากม่วงล่ะ ไม่เท่า
อ๋อไม่เท้า
เป็นหน้าค่ะ
อ๋อ
เป็นหน้า เป็นน้องสาวหล่าแม่เพิ่นมาซอยเวลากลางวันลูกค้าเยอะใช่ไหมคะ
อ๋อ ครับ
ต้องเอาต้องตามลูกค้าให้ทันลูกค้าจังบ่รอนาน
ตอนเที่ยงมันก็ต้อง ไหนจะตำไหนจะเสิร์ฟเนาะ
ค่ะ ลูกค้ารอนานก็เกรงใจเพิ่น
ไม่เผ็ดขอกินน้ำหน่อย
<laughs> ตอนเที่ยงลูกค้าเต็มหมดนะครับเนี่ย ขับรถผ่านมานี่เต็มตลอด ขนาดมีแค่ นี่อย่างครับมีตำแตง
มีแต่เมนูส้มตำทั้งนั้นเลยค่ะ
นะตำถั่วตำแตง ตำนี่เด้ตำบักถั่วตำบักแตงตำบักหุ่ง
ค่ะตำข้าวโพดค่ะ
ครับ ตำข้าวโพด ลูกเด็กเด็กแดงก็มากินหมดอ่ะมากับพ่อกับแม่ก็กินไก่ย่างไปกินนี่ไป
กินไก่ย่างตำบักหุ่งแบบเด็กน้อยก็มีอยู่ว่าอนุบาล
มีค่ะมีอนุบาลมี
นี่บด <laughs> ตำเด็กน้อยอย่างที่บอก
ค่ะ อยู่นี่อยู่นี่สิเป็นถ้าเป็นตำไทยกับจังแยกอีกครกหนึ่งเสียค่ะ
อ๋อสองมีสอง
จะบ่ใส่ร่วมค่ะ
มีสองกลุ่ม
แยกพวกให้แล้ว ตำยากด้วยเนาะที่เขามาสั่งแบบ
ตำ
ตำไทยไม่ใส่ถั่วไม่ใส่ปลาร้าไม่ใส่น้ำตาลอย่างนั้นนะตำยังไง <laughs> งงอยู่เลย
แต่กะเฮาก็ต้องแยกครกเพื่อเอาใจลูกค้าใจเพิ่นบ่กินปลาร้าเลยใช่ไหมคะ
ก็
คือแบบว่าบ่มีกินปลาร้าเลยสินะ
ดีดีดี
บอกเขาตำแมนยูแต่ว่าตำมาเป็นแล้วตำทั้งท่าน
<chuckles>
มาใส่แบบ ไม่ใส่ผงชูรสนะก็ใส่ปลาร้าอย่างนี้นะ <laughs> ตำยังไง
แต่ก็ต้องจัดไปตามลูกค้าขออะค่ะ
เนาะบางคนก็บ่กินผงชูรสเนาะ
แม่นค่ะ
โอ้กินบ่ได้เด้อบ่ใส่ให้นี่บ่กินเด้ <chuckles>
ตำมะละกอไม่ใส่ปลาร้ามันก็จะ ตำไทยเนาะ
ทำเป็นตำไทยมันก็สิออกเปรี้ยวๆหวานๆแต่บ่ใส่ผงชูรสนี่แหม
ไม่ใส่ผงนัวด้วยเนี่ย
<chuckles> จานละโล
เออโล
<chuckles>
อร่อยอยู่นะเนี่ย สีสันแบบดูแบบ อันนี้แต่ว่ารสชาติดีดี
ออกอีสานเนาะ
กรอบ แม่ค้านี่อยู่จังหวัดไหนครับนี่
บ้านหมู่ท่านเหรอ
ว่าเป็นคนมาจากจังหวัดไหน
อันผมอุดรครับ
อุดร
อ๋อคนอุดร
ส้มตำอุดรมาเนี่ย
คนส้มตำคน โคราชครับ
โอ้ส้มตำอุดรก็โคราช
คนไก่เนี่ยไก่ย่างอุดร ส้มตำโคราช
<chuckles>
โคราชบ้านเอง
เออ
แซ่บตัวนี้เนาะ ผสมประสาน แต่ว่ามาอยู่เชียงรายโดนแล้ว
โดนแล้ว
ก็เหมือนบ้านลองหวายบ้านปางลาวอยู่
จ้าคือบ้านลงหวายเนี่ยล่ะ
บ้านลองหวายนะครับเป็นพี่น้องชุมชนมาจากอีสานหมด
อืม ปังลาวกับหมู่บ้านใหญ่เด้เนาะเนาะ
ครับเนี่ย
ปางลาวในบ้านใหญ่แล้วก็
บ้านใหญ่แล้ว
อีสานเบิดคือกันนะครับเนาะ
ครับนี่อีสานกับผู้ไทย
อีสาน คนไทยหรือคนเมืองเหรอครับ
ผู้ไทยเป็นผู้ไทย
ภูไทย
ผู้ไทยสา
อ๋อมีสาวภูไทยพ่อมบ่
วผู้ไทยโอ้ยผู้งามแล้ว
คนกาฬสินธุ์มาอยู่
สาวผู้ไทยสาวญอสาวผู้ไทยงามเด้
มีคนอีสานแล้วก็มีคนภูไทย สาวภูไทยมันอยู่ได้เหรอ
อืม
ผมเพิ่นมีงานอย่างบอกครับงาน
ก็คือบ้านลงหวายล่ะ
ประเพณีที่สาวภูไทยใส่ชุดอย่างนี้มีบ่
โลมีครับเขาอยู่ในทางเล่าว
ยิ่งงานบุญบัง
แต่บุญพระเวทถึงจะมีบ่ครับ
งานบั้งไฟเป็นจั่งซั้นเนาะ
อันนี้บ้านปากลาวนี่อยู่อำเภอเลยครับ
เมี่ยงครับ
อำเภอเมืองไงเนาะ
มันห่างจากนี้ไปประมาณ3 โลครับ
ครับไปเคยไปอยู่บ้านปากลาวนี่ ถ้าเลี้ยวนี่ก็ ดงมหาวันอำเภอเวียงเชียงรุ้ง เดี๋ยวนี้เขาเอาน้ำโกกกั้นนิดเดียวเอง
ข้ามสะพานน้อยเดียว
โอ้คนในเมืองด้วยเนาะ
<chuckles> คนในเมืองตัวนี้
นะไปถามว่าอยู่ไหนอยู่อำเภอไหนอำเภอเมืองไงเนาะ
<chuckles> อิหยังหอยเขาเจ้าวะ
ปล่อยเขาเจ้าวะ มันยังกับการช่วยเหลือก็ดีได้อยู่ในเขตเทศบาล
ห้าง อ๋อมัน
เขตในเมืองเนาะ
อยู่ในตัวเมืองซื่อเนาะ
งบอบจเด้ ของเราอยู่ได้งบอบตเด้ <laughs> เทศบาลยังไม่ได้เลยนะเรายังเป็นอบตอยู่
ห่างกันบ่ถึง3 กิโลเนาะ
ข้ามขัวมากันแม่นแล้ว อ่ะ ไป แซ่บ เนาะ
อา
แซ่บ
หมด
แม่ค้าถามว่าเป็นไหนรสชาติคือเก่าอยู่บ่ คือเก่าอยู่อีหลี ครับ
ไป
ใช่ทุกวันนี้แก๊งอะไรไม่รู้เยอะ
เออเดี๋ยวบอก FC กันเด้อบอกผ่านทางนี้ก่อนวันนั้นก็เมื่อวาน
เมื่อวานมี FC โทรมาครับ อันนี้ฝากประกาศด้วยนะครับพี่น้องมี มันจะมีคน สุ่มไปหาเรา สมมติว่าเพื่อนๆเป็น FC ผมรู้อาจจะมีคอมเมนต์สมมติว่าติดตามใน Facebook หรือว่าอะไรสักอย่างเงี้ยแล้วเราเคยไปประกาศขาย เขาอาจจะได้อยากรู้ว่าเขาได้เบอร์โทรของเพื่อนๆมาจากไหนใช่ไหมสมมุติว่า เพื่อนๆไปติดตามเพจผมแล้วก็ว่าลุงเด่นคลิปนี้อร่อยมากเลยครับอย่างเงี้ย แล้วไอ้พวกมิจฉาชีพมันอาจจะเข้าไปดูในสุ่มมันอาจจะไปส่องใน Facebook เห็นว่าประกาศขายไข่มดแดง200 บาทสนใจติดต่อเบอร์โทรนี้ นี่มันก็ได้เบอร์โทรมาแล้วว่า คนคนนี้ต้องรู้จักลุงเด่นกับน้องฝ้าย มันก็สุ่มไป มันก็โทรไป สวัสดีค่ะติดต่อมาจากทีมงานครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นนะคะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
คุณได้รับทีวี
70 นิ้ว
74 นิ้ว 70 นิ้วนะลุงเด่นเขาแจกเขาเป็นโปรโมชั่นแจกกับเรียกครัวลุงเด่น
อืม
Family อะไรอย่างเงี้ย ให้โอ้คนนี้ก็ดีใจจะเขาบอกจะคุยกับน้องฝ้ายก็ได้เหรอ
ใช่เขาบอกว่าถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวให้คุยกับน้องฝ้ายแล้วพี่เขาก็บอกว่าน้องฝ้ายแฟนลุงเด่นใช่ไหมเขาก็บอกใช่ค่ะ
เขาก็ขอคุยพอนั่งคุยปุ๊บแต่คนที่โทรไปเป็นคนเหนือ
อ่าเขาก็ อ่า
เขาก็เลยอู้เหนือใส่น้องฝ้ายว่าน้องฝ้ายเจ้าอันนี้น้องฝ้ายนี่ก็แต่คนที่ตอบมา
เขาบอกว่าจะฮื้อปีโอนสตังค์เข้าไปฮื้อบของบริษัทนี่เลยกายอ่ะแล้วเขาก็พูดเขาพูดเหนือไม่ได้ไงแล้วพี่เขาก็เลยเอะใจตอนนี้เขาเลยมาเอะใจว่าอ่ะถ้าคนเหนือทำไมบอกอู้เหนือด้วยกันเนี่ย
อ่ะ เออยังว่า
แล้วเขาก็ไปหาเบอร์โทรอีกเบอร์หนึ่งที่ฝ้ายเอาไว้สมัครไอ้เพจอะลุงเด่นเขาก็ไปค้นมาแล้วเขาก็เลยโทรมาถามว่า
อืม
อ่าแต่ก็นี่ ว่าอันลุงเด่นเปิดจะแจกทีวีแล้วว่ากำแรก ครั้งแรกพ่อนึกว่าตัวเองได้ทีวี70 นิ้วดีใจ
อีผมจะบอกให้ครับตอนนี้ทีวีบ้านผมเสียพอดี ทีวี45 40 นิ้วมั้งบ้านผมเสียยังไม่ได้ซื้อใหม่ด้วยครับ <laughs> ผมจะเอาทีวีไหนไปแจก <laughs> เดี๋ยวไปดูทีวีที่พาผมเสียตอนนี้นี่ ขายให้เจ้าของไปแล้ว500น่ะ
ได้เงิน500 บาท
เพราะฉะนั้นเจ้าของเพจยัง
เออ เออ แล้วก็
ทีวียังเสียยังซ่อมเอาไปซ่อมมันยังไม่ได้เลยครับ
คืออยากให้ FC หรือว่าอะไรที่โดนแอบอ้างจากลุงเด่นหรือว่าน้องฝ้ายหรือว่าใครก็ช่างที่แอบอ้างหากินแบบนี้เนาะ
อืม
คือให้มีสติในการก่อนที่จะโอนหรือว่าอะไรก็
ครับ
พยายามมีสติให้มากๆนะคะเพราะว่า
ถ้าไม่ใช่ชื่อเกษมพรหมเมืองอย่าไปโอน
ค่ะ
ให้โอนที่เกษมพรหมเมืองอย่างเดียว
เกษมกับสุภาพรนะคะ
ไม่ต้องสุภาพรไม่ต้องทำโอนเกษมพรหมเมืองอย่างเดียว
โอ้ยวันนี้ถ้าอันนี้คือ เตือนเตือนจริงๆนะคะเตือนภัยเพราะว่าภัยทุกวันนี้วิชาชีพมันเยอะมากเพราะว่ามันจะมาหลายรูปแบบแล้วมันมาแอบอ้างกับคนที่มันแบบ มีตอนนี้ทำ YouTube ทำเพจทำอะไรไปเรื่อยละ
ก็คือมันก็พวกมิจฉาชีพมันก็ต้องคิดพัฒนากว่าเดิมอ่ะ ก็ให้ระวังตรงนี้ด้วยนะกันนะครับพี่น้องนะที่แจกทีวียังไม่มียังไม่แจกนะครับเพราะว่า
ค่ะ ยังไม่ใช่
ทีวีบ้านผมก็เสียยังเอาไปซ่อมอยู่นะครับน่ะ
ยังคุยกันอยู่ว่าจะหาเงินไหนเป็นดาวทีวีใหม่วันนี้
ขนาดเจ้าของเพจยังจะไปดาวทีวีครับผ่อนเป็นเดือนอยู่เนี่ย จะเอาทีวีไหนไปแจก
เฮ้ยน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวแล้วก็
ทีวี
พี่ๆเขาก็บอกให้เราอ่ะไปแจ้งความก่อนก็ได้นะลุงเด่นเพราะว่าบางครั้งอ่ะอาจจะมีผู้เสียหายโดนหลอกแล้วก็วันหนึ่งมันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็เราไม่มีหลักฐานเขาโทรเขาคุยกับคนนู้นเขาไม่ได้โทรหาเราไง
นั่นแหละแต่ว่า
ถ้าสมมติว่าถ้าเขาทัก inbox เป็น Messenger ไปเนี่ยมันจะ cap ได้ถ้ามัน cap ได้เนี่ยอันนี้มันโทรมาไงเราไม่ได้อัดเสียงไว้ไงวันหลังถ้ามีใครมาถ้าอัดเสียงไว้ก็เอาไปแจ้งความได้อันนี้แค่มีคนบอกปากเปล่าเรามา เราก็ จะเอาปากเปล่าไปแจ้งความมันเป็นไปไม่ได้นอกจากเขาจะทักแชททาง Messenger บอกว่าเนี่ยจากครัวลุงเด่นอะไรอย่างเงี้ยเราจะ cap ตรงนั้นไปแจ้งความได้ อันนี้บอก
คือ
ปากเปล่ามา
หรือว่า พี่ FC ท่านไหนที่อาจจะโดนหลอกหรือว่าโดนเป็นเหยื่อตกในการอย่างเงี้ยก็ทักมาบอกลุงเด่นได้เนาะ
ครับ
ทักมา
เอาที่เพจผมนะครับ
ทักที่เพจมาเลยนะคะเราจะได้เก็บหลักฐานช่วยกันช่วยกันช่วยกันไปเยอะ
ครับ เพจผมใน Facebook นะครับเพจจริงเลยนะชื่อเดียวกับ YouTube เลยครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวตัวเดียวกันเลยจะมีรูปผมยืนแล้วก็มีหม่อมถนัดแดกกับมีอันแน่ออนทัวร์มีนั่นน่ะเป็นหน้าปกครับอันนั้นมีเพจเดียวที่เป็นของจริง
ๆถ้า
แล้วมีเพจเดียวด้วย
ค่ะแต่ว่าถ้าเป็นรูปอื่นหรือว่าอะไรก็ไม่ใช่เนาะ
ครับแล้วคนติดตามต้อง คนติดตามช่องต้อง600,000 กว่าด้วย
อืม
บอกบางทีครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นแต่คนติดตามในเพจเขาแค่
100 200 อะไร
500 หรือ 1,000 คนอะไรอย่างเงี้ยนั่นไม่ใช่เพจปลอมเพจจริงผมต้องมีคนติดตาม600,000 กว่าคนแล้ว YouTube จริงของผมก็มีคนติดตาม900,000 กว่าคน
ค่ะ
นี่อันนี้ต้องดูคนติดตามด้วยครับ
ฝาก ฝากเพจ Family ให้ด้วยนะมีรูปคู่
นั่น แล้วก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์เพจของ ช่องครัวลุงเด่น Family ครับพี่น้องเพราะว่าก็จะเห็นในเบื้องหลังอีกอย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนใครเข้าไปดูก็กด subscribe ให้น้องฝ้ายเขาหน่อย
ค่ะขอบคุณนะคะ
ดูไม่ดูก็กดให้ก่อนครับเพราะว่าเขาต้องการให้คนติดตามครบ10,000 คนครับ ตอนนี้ได้ 2,800 แล้ว
<laughs>
<laughs> ขอ10,000 คน
ขอหมื่นคน
มันจะได้ผ่านกฎของ Facebook ครับเข้าไปกด
อ่า
กดให้หน่อย
อืม
ไปละ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปล้างแล้วก็เดี๋ยวเราไปทำสีไปดูที่ทำสีแล้ว300 บาทเป็นยังไงตามไปดู
โอเค
สีจริงนะไม่ใช่ไปทำสีปลอมนะ
อู้วันนี้หมอกควันเยอะดู ดูเชียงราย ปะ
เปิดหรือยังเนาะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
คืนคนดีสู่สังคม โอเคใส่เงินก่อน
ตรงไปเลยตรงไปเลยเขาบอก
ต้องรอคิววันนี้ มาตอนเช้า ล้างเครื่องอัตโนมัติ
ว้าว
ล้างอัตโนมัติ <coughs> ไวไหม
จวดจวดจวด
ไม่ ที่ญี่ปุ่นเขาขับไปแล้วเขาก็ผ่านเครื่องเลยใช่ไหมบ้านเรานี่อัตโนมือ
อู้ตกใจหมด
ระบบอัตโนมือ อ้าวแป๊บเดียว5 นาที
ถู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 
คือ บางทีไม่มีเวลาไปจอดรอล้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วนี่มันก็ถูกด้วย เขาแล้วแต่จะให้อย่างต่ำสุด50 บาท
ค่ะ
คือต่ำสุด50 บาทอ่ะจะให้100 200 1,000ก็แล้วแต่เราแต่ว่าต่ำสุดให้50 บาท
เนาะ
ก็ให้100บ้าง70 80บ้างแล้วแต่มีเท่าไหร่ก็ เงินส่วนมากนี่เป็นโครงการดีของพระอาจารย์พบโชคครับวัดห้วยปลากั้งพระอาจารย์พบโชคเขามาสร้างโรงพยาบาลด้วยนะ
ค่ะ
โรงพยาบาลใหม่เนี่ยใครอยากทำฟันอะไรมา แบบทำฟรีอ่ะ
มีที่นวดมีอะไรด้วยผ่อนคลายเพื่อสุขภาพอะไรอย่างเงี้ย
ครับ โอ้โหไวไวไวจ้วจ้วจ้วเห็นไหม ทีถ้าไปล้างร้านอาชีพมันก็ใช้เวลารอเป็น
เป็นชั่วโมง
2 ชั่วโมงเลยแหละ
อืม
ยิ่งรถตู้
เขาขัดได้ดีนี่ดีจัง
ขัดข้าวให้เราดี ตอนเช้านี่ขัดดีหน่อยเนาะ
<laughs> สายสายหมดแรงแล้วไงลุงเด่น
คนมันเยอะ รถมันเยอะคิวมันยาว
อีกเออไปเลยค่ะไปเลยค่ะอีกหน่อยนี่รถต่อแถวยาวนู่นแหละยาวเป็นแบบ เหมือนเขาแจกลงทานเลยแหละ คน นี่อันนี้อะไรนี่
เสร็จแล้วเนี่ย
ไปอีกไปอีก โอ้
ข้างในหรือข้างนอก
อันนี้ล้างท้าย
ก่อนที่เราจะเอารถไปให้ช่างเขาดูสีรถให้เรา เราต้องล้างรถให้มันสีแบบปกติก่อนถ้าสมมติว่าคุณจะเอารถ ไปทำสีรถเนี่ย ช่างเขาก็จะเอาผสมสีไงแล้วเขาก็จะใช้ความชำนาญมาเทียบสี ถ้าสมมติว่ารถคุณ ยังไม่ได้ล้างรถไปรถคุณสี สีมนๆมันก็จะได้สีนั้นมาคุณก็ต้องล้างรถให้ก่อนมันจะได้เป็นสีแทงมันโอ้นี่คนเช็ดมีประมาณ10 คน
ไปไปอีกโอเค ชูวับ
ชัวร์
เช็ดกระจก วับ
ญี่ปุ่นอายนะเนี่ย
เออ
เครื่องอัตโนมัติของเราเนี่ย
เขามีที่ซัก
มีสายยางนับด้วย
ซักเครื่องซักผ้าซักอมแห้งอะไรสามสี่เครื่องนั่น
ถึง3 นาทีไม่ถึง3 นาทีเนาะ
ไม่ถือเครื่องกลับ
แล้วสะอาดนะเดี๋ยวจะลงให้ดูเดี๋ยวถ้าถึงที่จะให้ดูว่าสะอาดแล้วเนี่ย
เช็ดดีมากเลย ไปเลยค่ะไปยังไงล่ะเพื่อน <laughs> อ๋อ
ยังเขาคนละคัน เดี๋ยวด่านหน้านู่นทายางดำอีก
เออเช็ดกระจก
ใส่ใจทุกขั้นตอน
อืม ไปเลยค่ะ
ร้อย
นี่ด่านสุดท้าย
ใส่ยางดำ
<laughs> อันนี้ร้อนกว่าเพื่อนนะเนี่ยยืนตากแดดทั้งวัน
แต่ใส่ดีนะยางเขาดีนะใส่ว่าดำปีถึงบ้านเลย
โอเค
พูดฟื้น เรียบร้อยละไปเดี๋ยวจะพาไปดูว่า ผสมสี โรงเรียนจะเสียตังค์กี่บาท
โอเคเดินทางกันต่อค่ะ
เรียบร้อย
ใครก็ขี้เกียจล้างรถนานๆก็แวะมาล้างตรงนี้ได้ค่ะ
ครับ
ราคาก็50 60 70
ขั้นต่ำ 50 บาทอะ
แล้วแต่ ค่ะ
แต่ว่า ของเราถ้ามีธุระมาในเมืองเลยก็มาล้างถ้าตั้งหน้าตั้งตามาล้างเลยก็
ไม่คุ้ม
ไม่คุ้มค่าน้ำมันแพงกว่า ล้างที่บ้านอีก
ค่ะ
เดี๋ยวรีดน้ำออกก่อน ใช้ความเร็วรีดน้ำออก
ไป
มาแล้วครับพี่น้อง
โอเค
การผสมสีรถนี่ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นแบบอันนี้ก็สี TO อันนี้ไม่ใช่ TOA สีผสมรถเนี่ยเขาบอกเฮ้ยราคามันก็เป็นราคานี้หมดนะช่างเขาก็มาซื้อนี่นะครับสีนี่ร้านนี้
ที่จอด
สีพ่นรถยนต์บิ๊กเบน มันอยู่ที่การโป๊ครับที่ว่าจะโป๊แล้วสีเราจะนี่ร้านนี้ มันอยู่ที่เราโป๊ว่าเราถ้าเราโป๊หนามันก็แตกก็เดาะแต่ว่ามันก็ อันนี้มาแต่ว่าถ้าอันนี้จริงมันสีนี่พ่นไปมันไม่มีหลุดครับถ้าเหล็กเราเดิมๆอยู่ถ้าเหล็กเดิมแต่เราไปโป๊มันเนี่ยโป๊มันหนาเนี่ยเวลามันโดนแดดโดนอะไรเงี้ยปี2 ปีมันก็อาจจะบวมขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ช่างที่ผมไปทำก็คือเราไม่ได้โป๊เราเขาเรียกเคาะพ่นสีเคาะ โป๊เราปาดบางๆอย่างเงี้ยมันก็สีมันก็อยู่ได้นานอยู่
ใช้ตรงๆเลยก็ได้ปะ
ก็จะประเมินให้เราว่า อ๋อได้งั้นแกะฝาน้ำมันไปแต่บางทีบอกจะไปทำสีข้างหน้า แต่ว่าสีข้างหน้ามันเคยทำมาแล้วอ่ะ หรือไปบางที่สีการผสมสีแต่ละช่างมันก็อาจจะไม่ค่อยเหมือนกัน
ไปเลยครับ
มาทำสีครับ
ผม FC นะ
ไม่สี มักลาบไปน้อยเนาะ
อืม
เดี๋ยว
ต่างเอวนี่
ครับ
ทำไหนโน้นท่านน่ะ
ทำไหนครับนั่นน่ะ ไปมาเอวในเมืองไปเอว เมามากับท้องครับปิกนอนในรถเลย
ลุงเด่นกับป้าหลานข้างนาเลนะไปป้าจะหัน
<laughs>
นาเลอยู่บ้านนะครับวันนี้แล้วนี่อาจจะเจอกันนาเลอยู่ แล้วฝาน้ำมันมันออกได้กันครับนะ
ได้ครับ
เขาต้องขันออกเหรอ
เดี๋ยวอาจจะไปเที่ยวตลาดร้านเมืองก่อน
จ้ะ
เพราะเขาจะใช้เวลาการเทศสีเขาสัก
ใช้เวลานานอยู่เนาะ
ครึ่งชั่วโมง20 นาทีเลยครับ เดี๋ยวอยู่รถตู้รอเราไปทีเดียวก็ได้
โอเค
นะครับพี่น้องไปซื้อของแมคโครมาเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้มาถึงใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงครับเสร็จเรียบร้อยแล้วผู้จัดการก็หลับเรียบร้อยแล้วครับ ชวนไปลงไปซื้อของไม่ไปกลัวจะจ่ายเงินหรือเปล่าไม่รู้แต่ไม่ยอมลงรถ
แอบมาทำ
สบายสบายอยู่ไปก็คบกันไป ฉันเป็นคนไม่สนใจใคร หมดไป1,000 กว่าบาทเมื่อกี้ไม่ไปซื้อของนี่มาได้ของดีมานี่
ใช่อะไร
กระสอบหนึ่งนี่กระสอบหนึ่งทำเมี่ยงปลาเผา นี่
เออก็ดีแล้วพักนะ
ได้แก๊สมาหมดไป800 กว่าบาท จะจ่ายไหมจ่ายค่าสีไหมเรามาดูที่ค่าสีหมดกี่บาท แล้วเราก็จะไปอำเภอเวียงชัยต่อว่าจะซื้อ ลืมอะลงไปคนเดียวเมื่อกี้จะไปร้านเมืองทันไหมงั้น
เป็นไงโอ้ย
อะไรของเธอ
นี่อย่างบ่หู
ฮะ นั่นกะ ไม่แรงไหมมาหันหน้าหันตา ครับ เสร็จร้อยพี่นี้ครึ่งกิโลเอ้ยไม่ใช่ครึ่งลิตร เขาคิด450ครับ ทำไมเมื่อก่อนเขาคิด300ไม่เหรอมันอาจจะเป็นสี นี่มั้ง
ขึ้นราคาด้วยแหละ
มันขึ้นราคามั้ง จากเมื่อก่อนเคยมาที300ตอนนี้450ครับพี่น้อง อันนี้ถ้าทำสีรถได้ครึ่งคันนะเพราะเวลาเอาใส่กาพ่นนิดเดียวเองครับมันก็จะ แต่วันนี้เขาแถมนี้มาให้ด้วย อะไรทุกอย่างเนี่ย ผสมสีตัวหนึ่ง นี่แหละรถตู้สีรถตู้เราก็คือถ้าทำสีเก็บไว้ วันหลังมีแผลขึ้นนิดๆหน่อยๆก็เอาไปพ่นแป๊บเดียวทำได้เลยหรือว่าถ้ามันเป็นแผลอย่างเงี้ยเล็กๆเงี้ยเราก็แต้มเอาใช้พู่กันแต้มแต้มแต้มเงี้ยแต้มแต้มได้นะครับไม่ต้องพ่น กับสีตรงกับตัวรถเลยครับพี่ถามช่างแล้วทำไมขึ้นราคาเราบอกไม่ได้ขึ้นราคา คือ สีมีสองแบบนี่สีอันตัวนี้ที่เราที่รถโรงเรียนเป็นสีแห้งช้าไม่ต้องใช้แลกเกอร์ คือพ่นๆแล้วก็แห้งมาก็
อืม แห้งเลย
จบเลย ถ้าพี่จะเอาแบบ350อ่ะมี แต่พี่ต้องซื้อแลกเกอร์อีก350นะ อันนี้ไม่ต้องมีแลกเกอร์ ก็คือใช้ได้เลย เดี๋ยวก็ เอาไปให้อูที่รู้จักกันที่ อำเภอเวียงเชียงรุ้งนะครับพี่น้องนะโอ้ย 11:37 นาทีแล้ว ก็ถือว่าพอสมควรละนะเดี๋ยวผมก็จะไปอำเภอเวียงชัยแล้วก็จะ เข้าบ้านต่อเลยตอนเย็นวันนี้มีน้ำมาอีกแล้วชลประทาน
ไปเล่นน้ำ
ไปเล่นน้ำกันดีกว่าพี่น้องรอติดตาม EP หน้าแล้วกันเนาะ
ค่ะ
ก็หนึ่งภารกิจเบื้องหลังครัวลุงเด่นครับพี่น้องเป็นภารกิจในการเดินทาง รอดูว่า เราจะไปไหนกันต่อ
เนาะ
ช่วงนี้ดูสภาพอากาศแล้วไม่อยากจะไปไหนครับดูก็ ทะเลหมอกเต็มเลย
เมื่อเช้ามืดเลยอ่ะ ไปแล้วเนาะ
ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องเดี๋ยวรถเสร็จจะให้ดูว่าสีสวยขนาดไหนไปละสำหรับ EP นี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ
ค่ะขอบคุณ
สวัสดีครับ
FC มากๆนะคะ
ครับ